สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ End of Day ครับ เรื่องราวจากห้องเทรด ห้า เมษายนครับ เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ตลาดหุ้นไทย ร้อนแรงจริงๆครับ ฮอตมากฮะวันนี้ก็ปรับตัวลงก็รวมๆ ยี่สิบ จุดได้นะครับ สมกับบรรยากาศที่ร้อนระอุฮะ ตลาดหุ้นก็ร้อนระอุครับ สภาพอากาศก็ร้อนระอุนะฮะ นี่คือเมืองไทยในฤดูร้อนครับ ก็ดัชนีวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยฮะ ล่าสุดอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง นี่คือดัชนีล่าสุด เมื่อเช้าเปิดเนี่ยก็มีลักษณะก็ลินลงมาเรื่อยๆนะนะ ทีแรกก็ค่อยๆลงอะฮะ ลงก็ค่อยๆลินมาเรื่อยๆ ช่วงเช้าก็ปิดโอเคครับ ก็พอรับได้ครับ เปิดช่วงบ่ายเข้ามาก็เนี่ยครับลินตั้งแต่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ลงมาก็ลงมาเรื่อยๆ สุดท้ายก็ประมาณ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ก็ลงมาทั้งหมดก็ราวๆ ยี่สิบ จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นแปดพัน ล้านครับวันนี้ จริงๆก็ใกล้เคียงกับช่วงวันก่อนๆนะที่เทรดกันนะฮะ ลงหนักๆอย่างนี้ไปดูซิว่าใครทำอะไรบ้างนะฮะ สี่ผู้เล่นหลักๆของเราไปดูซิสถาบันขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ โบรกเกอร์ซื้อร้อยกว่าล้านครับ ต่างประเทศขายพันหนึ่งครับ หนึ่งพัน ล้านนะครับ สุทธิขายในประเทศซื้อรายย่อยซื้อ สองพัน กว่าล้าน สองพันหกร้อย ล้าน นี่คือสี่ผู้เล่นหลักกับบรรยากาศที่ตลาดลงในวันนี้ครับก็โอเค ลองก็ต้องลุ้นแล้วติดตามกันต่อนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ ยังไงก็ตามครับ เราไปดูหุ้นที่ Active สิบ อันดับแรก ว่ากราฟส่วนทรงองค์กราฟประมาณไหนแล้วนะครับ สิบ อันดับแรกวันนี้มีตัวไหนบ้างครับ ไปดูฮะ Most Active สิบ อันดับแรกของวันนี้นำทัพโดยติดติด K-Bank ครับ ไปดูกราฟ K-Bank หน่อยฮะ อัปเดต K-Bank ก็เป็นตัวที่อยู่ใน top chart เรียกว่า top chart ดีไหม top chart ของเราเสมอนะ เออ หุ้นพื้นฐานดีๆ จะอยู่ มีให้เห็นตลอด K-Bank ครับ หนึ่งสองเก้าจุดห้าศูนย์ ครับ ล่าสุดวันนี้นะ ห้า มี ห้า เมษาปิดอย่างเงี้ย ปิดต่ำนะครับ ก็ดูลักษณะทรงแล้วนี่เหมือนจะพุ่งลงมาข้างล่างไหมฮะ อย่างนี้ <laughs> นะครับ K-Bank ครับ ผ่านไปตัวที่สองครับ ซี พี โอ ครับ ปีกของเราก็ติด top chart มาต่อเนื่องนะครับ วันนี้ปิด หกสิบเอ็ด สลึง หกสิบเอ็ดจุดห้า หกสิบเอ็ดจุดสองห้า นะฮะ ซี พี โอ นะครับทรงก็มีแรงกดเหมือนกันนะครับ ตัวถัดไป พี ที ที อี พี ครับ นะฮะเราอัปเดตกราฟกันเฉยๆนะครับ เราไม่มีวิเคราะห์อะไรทั้งนั้นนะฮะเราดูแบบชิวๆครับ <laughs> จะชิวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หนึ่งห้าเก้าจุดห้าศูนย์นี่ฮะกราฟสผประมาณนี้นะครับ นะฮะโอ้สผลงน้อยนะครับสผลงน้อย หนึ่งห้าเก้าจุดห้าศูนย์ อยู่ด้านบนด้วยนะครับ ตัวถัดไปครับ เดลต้าครับ อดีต พระเอกของเราครับ สองวันล่าสุดกับสองวันก่อนหน้านี้ต่างกันเลยฮะวันนี้ก็แปดแปดสองครับเดลต้านี่วันนี้ลงมาแปดแปดสองครับลงค่อนข้างโหดทีเดียวครับหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันด้วยนะครับ เอฟ ซี Delta ครับตามดูนะฮะติด top chart ของเราเช่นเคยครับพันกว่าล้านอ่ะ พันพันห้าพันห้าร้อยล้านอ่ะลืมบอกไปครับลำดับแรก KBank ก็ สามพัน ล้าน ซี พี โอ สองพัน ล้านนะฮะวันนี้สผ หนึ่งพันเก้าร้อย เดลต้า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัวถัดไป บี ดี เอ็ม เอส ครับโรงพยาบาลกรุงเทพ เนี่ยฮะ บี ดี เอ็ม เอส ก็ สามสิบสลึงครับเปิดแล้วก็มีกดมีกดแดงด้วยนะกดแดงอยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ตัวถัดไปครับ คอมเซเว่น นะฮะ คอมเซเว่นนี่โอ้โหสวดทรงองค์กราฟโหดดีเหลือเกินครับยี่สิบเจ็ดบาทครับวันนี้ครับ พอเปิดปุ๊บพวกขายเลยฮะเนี่ยปื๊ดมาสุดซอยครับ ปิดต่ำวันด้วยยี่สิบเจ็ดบาทคอมเซเว่น volume ซื้อขายคึกคักวันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนี่คือคอมเซเว่นครับ ตัวต่อไป top chart ของเรา พี ที ที อ่า พี ที ที มีดึงหางด้วยนะครับสามสิบเอ็ดสลึงครับมีกดลงไปแล้วดึงขึ้นนะครับในวันในวัน ก็ประมาณนี้ส่งกราฟ พี ที ที อยู่ใต้เส้นเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกราฟ ติด top ลำดับที่เจ็ดเข้ามา volume ซื้อขายวันนี้ top กราฟ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ครับฟื้นขึ้นมาแล้วก็พยายามเลี้ยงตัวอยู่ด้านบนแถวแถวเส้นห้าสิบวัน ครับ กราฟนะฮะฮาน่าตัวที่เก้าครับ ฮาน่า ฮาน่าสี่สิบเจ็ดสลึงครับหน้าตาประมาณนี้เลยครับฮาน่าของเราครับ ทรงนี้ก็ ตั้งแดงรอแล้วครับโลนี้จะไหวไหมฮะ ตามดูนะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะ ฮาน่าครับตัวสุดท้าย top สิบครับ ซี บี จี นะฮะฮาน่า volume พันล้านนะครับซื้อขายประมาณพันล้าน ตัวสุดท้ายครับ คาราบาวกรุ๊ปครับ ลงโหดจริงๆครับตัวนี้ครับห้าวันทำการแดงมาเรื่อยๆแล้วฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณห้าแดงแล้วครับ นะครับแล้ววันนี้ก็สุดซอยเหมือนเดิมครับแปดสิบเจ็ดบาทครับปิดต่ำวันด้วยนะครับ มูลค่าการซื้อขายก็เก้าร้อยกว่าล้านบาท นี่คือ ซี บี จี และนี่ก็คือ ทรงกราฟ ที่ Active ในวันนี้ครับ ห้า เมษายน กับ สิบ หุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายที่ เยอะที่สุดในวันนี้ นะครับ ก็ผ่านไปครับ ไปดูตัวที่ มี volume โดดเด่นกันบ้างนะฮะ ก็เช่นเคยครับ ก็จะมีตัวที่ volume เด่นๆนะครับ เด่นแบบไหนไปดูกันนะว่าเด่นแล้ว volume มาแล้วราคาลงหรือหรือราคาขึ้นนะครับ เอามาให้ดูสัก สองสาม ตัวนะครับ volume โดดเด่นวันนี้ครับ ไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกเป็น นี่ฮะ ชื่อย่อเป็น เอ ไฟ นี่ครับทรงกราฟ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ครับ ทรงกราฟก็เปิดสูงแล้วกดลงมานะครับ เอ ไฟ ชื่อเต็มๆก็ Asset Price Group นะฮะ Asset Price Group เป็นธุรกิจลงทุนนะครับ เป็นจะเป็นพวก Holding Company นะครับ เป็น Holding Company ครับ ก็ลงทุนในบริษัทที่ทำพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็น Holding ครับที่อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ก็ลองตามดูนะฮะ หรือใครที่ชื่นชอบตัวนี้อยู่ก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกัน วันนี้มี volume เข้ามานะครับ เป็น top volume top volume ก็คืออย่างที่เคยบอกฮะ โดดเด่นจากค่าเฉลี่ยของตัวเอง สี่ห้า วันก่อนขึ้นมา อย่างมีนัยยะเช่น สี่ร้อยห้าร้อย เท่าว่าไปนะครับ เอ ไฟ ครับ ตัวถัดไปครับ ที่มี volume โดดเด่นเข้ามา นี่ฮะ โรงพยาบาล พระรามเก้านะครับ พี อาร์ ไนน์ ก็คือ พี อาร์ เก้า นี่แหละฮะ ราคาวันนี้ ยี่สิบจุดเก้า ครับ ตั้งเขียวสู้นะ เออ วันนี้ตลาดลง วันนี้ตั้งเขียวสู้ด้านบนนะครับ ท่านไหนชื่นชอบและติดตามตัวนี้อยู่ลองดูนะครับ อ่า ก็ เป็นหุ้นโรงพยาบาลนะครับ ก็ตามตัวเลยนะครับ เออ ชื่อลักษณะก็คือโรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ โอเค ตัวถัดไปครับ ตัวถัดไปตัวที่สาม โดดเด่นในวันนี้ก็คือ คอมเซเว่น นี่ฮะ ส่งกราฟประมาณนี้ครับ คอมเซเว่นมี volume เข้ามาระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย เท่า สี่ร้อย เท่า ก็ volume ขึ้น volume มาครับ แต่ราคาร่วงครับ ปิดต่ำวัน ยี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็อยู่ใน top สิบ ของของตลาดด้วยนะฮะ ก็ถือว่ามีระยะพอสมควร คอมเซเว่นวันนี้ครับ ก็ เป็นธุรกิจ พวก ไอ ที นะครับ หลายท่านก็ทราบแล้วว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจด้าน ไอ ที นะครับ จดทะเบียนอยู่ใน กลุ่มค้าปลีกนะครับในเซตบ้านเรานะครับกลุ่มค้าปลีกนี่คือคอมเซเว่นส่งกราฟล่าสุดแบบ daily นะครับใครสนใจไปดูกราฟเพิ่มเติมดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะนี่คือ สาม ตัวที่โดดเด่นในวันนี้ครับ ก็ แบบนี้ฮะหุ้นลงส่วนใหญ่ก็จะเห็นจังหวะ กราฟ ดิ่งลงแบบนี้นะครับ ไหนๆตลาดลงแล้วหุ้นส่วนใหญ่ก็จะเขาเรียกว่าแดงๆนะครับแท่งเทียนแดงๆค่อนข้างเยอะเราแอบไปส่องดู ดี ดับเบิลยู ดีกว่านะครับเอา ดี ดับเบิลยู มามามาเล่าสู่กันฟังดีกว่านะครับ ดี ดับเบิลยู ก็คือ Derivative Warrant นะครับก็คือเป็น ตราสารอนุพันธ์นะครับที่ bet ก็คือสามารถลุ้นได้ทั้งขึ้นและลงอย่างนี้ดีกว่าเล่าง่ายๆนะครับก็ซื้อขายในกระดานหุ้นปกตินะครับส่วนใหญ่ก็จะซื้อขายหุ้นใน กระดานปกตินะครับก็มีทั้งพวก index ก็มีนะครับสต็อกก็มีหรือเป็นตัวหุ้นเพียวๆอย่างเงี้ยฮะไปดูเลยครับว่า index ในวันที่ขาลงนะครับในกระดาน ดี ดับเบิลยู ครับมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจดูสักห้าลำดับแรกครับ ข้อมูล index ที่เป็น call นะครับ ฝั่ง call ห้า volume ห้าลำดับที่ active ก็มี เซตห้าสิบ สิบสาม ซี สองสามศูนย์หก ดี ซีรีส์ D นะครับของค่าย สิบสาม นะครับ ฝั่ง call นะครับทำไมฝั่ง call วันนี้จะจะเห็นว่าฝั่ง call ครับจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ เปลี่ยนแปลงในเชิงลบที่ค่อนข้างโหดเห็นไหมฮะ นะฮะ ก็แน่นอนละครับ เมื่อ index ไม่ขึ้นแล้ว index ลงมาฝั่ง call ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรขาดทุนนะครับก็จะมีบันทึกขาดทุนลงไปสัดส่วนเนื่องจากมี gearing ฮะจะเห็นว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ change จะค่อนข้างเยอะนี่ฮะติดลบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้ฮะแต่ดูมูลค่าการเล่นการเข้ามา bet call วันนี้ในห้าลำดับแรกก็ สองร้อยห้าสิบ ล้าน สองร้อยสิบ ล้าน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้าน แล้วก็ สี่สิบสอง ล้าน ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน มีหลักๆก็ สอง ค่ายค่าย สิบสาม ค่าย ซี หนึ่ง นะครับที่เป็น Active ดีๆหน่อยในฝั่ง call นะทีนี้ฝั่ง call ครับแบบนี้เขาเรียกว่าโดนนะฮะเพราะเนื่องจากหุ้นตกนะครับ ข้ามไปดู index ที่เป็นฝั่ง put บ้าง put ก็คืออแทงลงนะฮะเรียกง่ายๆก็ bet ลง bet ลงแล้วตัวราคาของอ หลักทรัพย์มันจะขึ้นนะครับ ลำดับแรกครับเนี่ยฮะ สามร้อยกว่าล้านครับเป็นเซ็ตห้าสิบ สิบค่าย สิบสาม นะครับ P ก็คือ put สองสามศูนย์หก ซีรีส์ E ของเขานะครับ มีผู้เล่นในตลาดกระดาน ดี ดับเบิลยู เข้ามา bet put อยู่ สามร้อย กว่าล้านเออก็ค่อนข้างเยอะกว่าฝั่ง call แหละนะ แล้วก็ไล่ลงมานะครับในสัดส่วนก็ส่วนใหญ่ก็จะเนื่องจากตลาดลงค่อนข้าง เยอะ สัดส่วนการ change บวกก็อยู่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up ขึ้นไปสำหรับวันนี้อ่าฝั่ง Put วันนี้ก็คือรับตังค์นะครับ ใครเล่นตั้งแต่เช้าเทรดตั้งแต่เช้าแล้วปิดสิ้นวันอย่างนี้ เรียกว่าอย่างนี้รับตังค์นะครับ ในตัวของ Index นะนะ bet ของ Index นะครับ ทีนี้ข้ามไปดู ฝั่งที่เป็นตัวสต็อก หุ้นรายตัวกันบ้างสัก ห้า ลำดับแรกนะครับ หุ้นรายตัวที่เป็นฝั่ง call ฮะฝั่ง call ก็โอเค ถ้าหุ้นตกนะโดนนะครับนะฮะเนี่ยฮะลำดับ หนึ่ง ก็คือเดลต้าของค่าย สิบสาม นะครับ ซีรีส์ เดือน แปด ซีรีส์ B ของเขาเทรดประมาณ สิบหก ล้านครับ ส่วนใหญ่ตัวหุ้นก็จะ drop ลงมา มูลค่าการซื้อขายก็จะน้อยกว่าตัว Index แต่ดูจากเปอร์เซ็นต์ change แล้วก็วันนี้โดนกันก็ พอหอมปากหอมคอแล้วฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องปกตินะครับที่เปอร์เซ็นต์ change ของ ดี ดับเบิลยู จะอยู่ระดับเนี้ยฮะ อ่าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ประมาณเนี้ยฮะกรณีที่ลงโหดๆขึ้นโหดๆก็ไปถึง สามสิบ ได้ไม่ยากนะครับ นี่คือฝั่ง call ครับมีฮาน่าตามมาด้วยนะที่เป็น อ่าอ่า call ของหุ้นนะครับเดลต้าก็ตามมาแล้วก็มี K-Bank เข้ามาด้วยฮะลำดับที่ สี่ ดูซิอ๋อมีคนเล่นของค่าย สิบสาม อย่างเงี้ยสิบสี่ ล้าน แต่ก็โดนไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนื่องจากตัว K-Bank ลงนี่ครับ ถ้าไปซื้อ call ไว้ก็จะโดนในวันนี้นะฮะ ส่วน put ที่เป็นสต็อกที่เป็นหุ้นไปดู put นะฮะ เดลต้าครับก็จะมี คนที่มองว่าเดลต้าลงแน่ๆวันนี้นะครับก็ไป put ก็จะได้ตังค์วันนี้นะฮะ change บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็คือเมื่อเช้าครับมูลค่าการ put ยี่สิบห้า ล้าน เฉพาะเดลต้าค่าย สิบสามอ่าสิบสามค่อนข้างฮอตนะครับซีรีส์ หก เอ อ่าเดือน หก ซีรีส์ A ของเขานะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นฮาน่าอ่าฮาน่าก็จะมีคนไป bet อ่า bet ว่าลงนะฮะสมมติพูดง่ายๆว่าเรียกว่า แทงลงดีกว่านะครับยี่สิบ กว่าล้านเปอร์เซ็นต์ change ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฝั่งนี้รับทรัพย์นะครับ วันนี้เนื่องจากแทงถูกว่าตลาดจะตกหุ้นจะตกนะครับ นี่คือ ดี ดับเบิลยู กระดานของ ดี ดับเบิลยู เนี่ยครับท่านไหนสนใจนะครับ หรือยังไม่ทราบข้อมูลที่เพิ่มเติมรายละเอียดที่ชัดลึกก็ลองไปศึกษาในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ ซึ่งก็จะ มีรายละเอียดตรงนั้นอยู่ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ End of Day เรื่องราวจากห้องเทรดครับ ห้า เมษายนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ